สวัสดีครับ วันนี้ 31 แล้วนะครับ มาเก็บไข่กันดีกว่า วันนี้จะได้กี่ฟอง หนึ่ง สอง สาม สามแล้ว ขอทางหน่อยนะ สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดฟอง แปด เก้า เก้าฟองแล้ว จุด จุด กินข้าวไป เท่าไหร่แล้ว เก้า เก้า โอ้ย 10 11 12 13 13 แล้ว 14 15 16 17 17 แล้ว โอ้ย ฟาง 17 แล้ว เอ้ย ไข่ร่วง 17 18 19 20 โอ้ เต็มเลย 21 22 23 24 25 26 26 แล้ว 27 28 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 โอ้ หนัก แป๊บหนึ่งนะครับ ขอทางหน่อย 39 แล้ว 40 41 42 43 44 45 46 46 ฟอง ขอดูใต้ถุนหน่อย มีไข่หรือเปล่า เฮ้ย อยู่นู่นหนึ่งฟอง 47 47 แป๊บนึงนะครับ 47 ฟอง วันนี้ได้ 47 ฟอง น่าจะ 47 เห็นหรือเปล่า อยู่นู่นหนึ่งฟอง นู่น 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 โอเคครับ วันนี้น่าจะได้ 47 ครับ